สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนขายแตงโมแล้วเด้อพี่น้อง แตงโม แตงไทย แตงโม แตงไทย แตงลาว ขาวๆ หวานๆ พุ้นน่ะ มีฮอดกล้วยหอม ของแท้ พุ้นน่ะ แตงไทย แตงไทย แตงโม หลายรุ่นหลายแบบ ขายปลีกขายส่ง อยู่บ้านดินทรายอ่อน ถนนอุดรชุมแพนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดต้องการมาหาเอาบักโมไปค้าไปขายก็มาเด้อ มีทุกรุ่นทุกไซส์ ขายบ่แพง ขายบ่แพง สักเจ้าของสวนทำเองพี่น้อง ขายอยู่ข้างบ้านครูนุชนี่ล่ะ อยู่ข้างร้านก๋วยจั๊บ ถนนเส้นอุดรชุมแพ บ้านดินทรายอ่อน บ้านยายจีนตาพอง มาเด้อ ผู้ใดต้องการแตงโมหวานๆ แตงไทยหวานๆ มื้อนี้ มื้ออื่นนี่ยายจีนสิเอาไปขายตลาดหนองหินเด้อพี่น้อง ชาวหนองหินจังหวัดเลย อยู่ร้านคลินิกมือถือ ผู้ใดต้องการบักแตงโมยายจีนหวานๆ ก็มาเด้อ มื้ออื่นเด้อ ยายจีนสิเอาไปส่งมื้อแลงเด้อ ยายจีนสิเอาไปส่งคุณเก๋คุณจอยมื้อแลง ผู้ใดต้องการสั่งได้จองได้เด้อ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ พุ้นน่ะ หวานกะหวาน